มาเด้รถบ่แซนมาแล้วเว้ายาเดี๋ยวนี้แม่นบ่แม่นบ่รถบ่แซน
แม่น
แม่นเออโอ้รถบ่แซนโอ้เราล้างรถรถเราขี้ตมหลายพู้นน่ะป๊าเตอเหลื่อมมับมาบว่าสิเงยแม่นบ่รถบ่แซนอันนี้แม่นบ่
ก็แม่นแหล้วเบิ่งป้ายยักษ์
ฮะ จื้ออยู่บ่ป้ายหยังป้ายรถบ่แซนน่ะ
0264
คันเราบ่แล่นมานี่ทองกับปากนี่จำได้บ่
ก็สิจำได้เบิดแหล้ว
เห็นอยู่ไสก็จื้อว่ารถบ่แซนนี่เออเราจำเลขมันได้วะ
เลขป้ายรถเด้
โอ้ โอ้ก็จำเลขรถข่อยเจ้าจื้ออยู่บ่
ก็จื่อเบิดน่ะ
เลขหยังเลขรถข่อย
011
โห จื้อเลย
อยู่นี่บ่
บ่เห็นลูกแล้วจังไปเอา
โอ้ยมีอยู่เห็นอยู่
ก็ว่าบ่แซนเด้อข่อย
เอาอีกแล้ว เออ บ่
ก็ว่าบ่แซนเด้อแล้วว่าสิไปนั่งกินข้าวแซ่บๆแล้วว่า
ผลมันมานำเจ้านะ เออ แต่เก่าเจ้าบ่ทันฮอดนี่
เจ้าคือบ่ สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพ้อกันกับซองแม่บุญมาอีกแล้วกับลูกชายน้อยข่อยสบายดีล่ะ สกไซ หันมา หันมาพี่ก่อน สบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุงสกไซอยากเข้าอีกวะลูก
บ่แต่อยากเมื่อ
อยากเมื่อ ถ่ายคลิปนี้แล้วจากเมื่อเนาะ
เอารถตัวนี้เหรอ
สกไซมามื้อแรกเด้มื้อนี้สกไซอยากได้เงินหลายบ่ อยากได้อยู่บ่เงิน
เดี๋ยวค่อยว่า
หื ฟังแม่ก่อนแม่ถามนี่สุขชัยอยากได้อยู่บ่เงินน่ะ
อยาก ไปบุญบั้งไฟ10 ล้านกับบ้านคนชิม
คันสุขชัยอยากไปอยากแล่นก็ต้องหาเงินหลายๆก่อนมาช่วยแม่หาเงินก่อนเด้อ
โอ้
ถ่ายคลิปก่อน
แม่บุญบ้าน
หื เงยหน้าขึ้นแน่เงยหน้าขึ้นแน่
แม่ เพิ่นบอกว่าบุญบ้านคนชิมก็อยู่บ้าน
เอา
ลุยมีแหละอัน
สุ ขไซเงยหน้าขึ้นก่อน สุขไซ ซอยแม่หาเงินก่อนเด้อ สุขไซอยากบ่ขนมนะ สุขไซ
แต่อยากไปบุญบ้านคนชิมกับ
อยากไปบุญน่ะสิแล้ว
แต่อยากไปบุญบ้านคนชิมกับบุญบ้านไฟ10 ล้าน
อยู่ไสบังไฟ10ล้าน พาพี่น้องเดี๋ยวสบุญสิไปอัปเดตเบิ่งทางสร้างเพิ่นเนาะ
อันอยู่เป็นบุญธาตุโพนนะแม่
นี่ก็ โอ้ ตอนนี้เพิ่นกำลังตัด สนไม้พี่น้องเพิ่นสิเป็นลมขึ้นมานี่คือมาฮ้อนคักฮ้อนแน่แต่พี่น้องเอ้ย อ้าวเหือจนย่อย ฮ้อนคักฮ้อนแน่โอ้ ทางสร้างเพิ่นก็ได้ บัดเฮ็ดขึ้นซี่หลังบักใหญ่เลยพี่น้องเอิงตึงอยู่พุ่นน่ะสบุญก็แวะมาเยี่ยมยามที่ได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้สบุญก็ คือยังไปไสก็ลำบากอยู่ ต้อง ตอนนี้สบุญก็มาได้แต่แถวใกล้ๆนี่แหละเนาะ สบุญก็ได้โอ้ทางสร้างเพิ่น เพิ่นกำลังขึ้นตัดขึ้นยังดีที่ว่ามันบ่แดดพี่น้องเอ้ยโอ้ คักแล้วคักแล้วพี่น้อง
มันเป็นชาวกลมเนาะพี่น้องก็อาจจะบ่ได้ฉาก
โอ้
ตัดค้อน
อากาศร้อนอบอ้าว
จักแล้วตีอันนั้นเอา
อย่าแข่งแดดสุกไซน่ะไปเล่นน้ำหมู่ อย่าไปใกล้เด้อผู้ห้าม สุกไซเอ้ย ผู้ยับไปห่มบ่ลูกห่มคูนผู้ไป อย่ามาพี่มันแดดเด้ออย่าไปใกล้บนเพิ่นเฮ็ดเวียกเด้อลูกเด้อ ไป ใช้กกคูนน่ะ ผู้กกคูนไป ท่านผู้ไปอยู่เฮือนเบาสิงผู้ไปไปอยู่เฮือนหน่อยแล้วผู้ไป ไป แม่ถ่ายคลิปก่อนเด้อ โอ้ ไปไปลูก
ทางมุดไปใส่วะ
ไปเนี่ยไปมันฮ้อนแดดนะลูกล่ะ
มาพี่ มุดตัวนั่น
ได้ลูกชายมานำมื้อนี้เนาะ
คือ
<laughs> เอาลูกชายหน่อยมานำลูกชายใหญ่บ่ว่าง
ลูกชายมาเป็นหมู่บ่มื้อนี้
โดยสบายดีเด้อบ่แอน
คือกัน
โดยสบายดี
ได้ลูกชายมาเป็นหมู่เนาะลูกชายใหญ่ดำนาบ่
<laughs> โดยลูกชายใหญ่ดำนา สบายดีปะลุงแล้วลูก
ก็ยังมีลูกชายผู้น้อยๆ
ผู้สบายดีกล้องบ่แอนสบายดี
สวัสดี
นกมือเลย
จักปีเด้6
ปูน
ปีบ่
7 ปีแล้วหักขะแย
สวัสดี
โดยสบายดี7 ปีแล้ว
ปีแล้วเนาะ
ไปอยู่ห้องไปลูกเขาไปอยู่เฮือนบ่สิง
บรรยากาศก็แดดอะไรได้ ตัว
โอ้พุ่นมันดำขึ้นมาเลยทางใต้พู
เพิ่นสิลงมาล่างก่อนนะเทวดาเพิ่นเบิ่งโอ้แดดแฮงแต่เบิ่งสิล่างให้ก่อน
ล้างขี้ฝุ่นออกก่อนบ่
ล่างขี้ฝุ่นออกก่อน
<laughs> ขัดโมงแล้วมันสิล้างยากสิ
นี่ แต่ว่าแอนก็บ่อยากข้าวให้ลงมาล่างปานใดก็เก่งน้ำเข้าก็ยังบ่ทันตก <laughs> มันสิเปื่อยเบิดแหละ
เจ้าห้ามได้ก็ยอมคือกันได้
<laughs>
ห้ามมวยตกก็ยอมคือกันได้
มื้อแลงนี่เจ้าก็บ่ตก
ใส่ ตัดแล้วแล้วบ่ลงมาแล้วบัดนี้
ถ้าเมื่อยก่อนเนาะมันแดดแฮงเนาะ พี่น้องเอ้ยถ้าบ่แซนเพิ่นมาก่อน
ก็จะว่าเบิดแนวเฮ็ดนั่นแหละ
<laughs> จักหน่อยแล้วก็มาดอกว่าแสนก็ได้
แม่จักหน่อยเราก็มาแหละตอนนี้เรามาแล้วแต่ว่ายังมาบ่ฮอด
บ่ทันฮอดเนาะ เราบ่ทันฮอด
ก็ส่วนหลายบ่แซนเราจะเข้ามาสุดท้ายนี่
พี่ สบายดีบ่สิง โอ้นั่งแนมยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่ คันแอมฟ้าขึ้นแฮงสิงามเนาะ
แม่น
มักบ่สีฟ้านี่สุดใจอยู่บ่ งามบ่
มักอยู่
ฝาสีฟ้าหลังคาสีแดงโอ้ผู้เดียวขึ้นมาผู้เห็นโลดบัดโมงขึ้นนี่ ค่อยๆมาน่ะเห็นสร้างเพิ่นได้ บัดโมงนี่แฮงคักโอ้เฮือนบ่สิงแน่สีฟ้าหลังคาสีแดงนี่ตอบกันคักปานยัง นอนยิ้มเปื่อยเปื่อยแล้วบ่สิงบัดเฮือนแล้วนี่ มื้อนี้บ่มีอันแม่ฮักมาเยี่ยมอีกบ่มื้อนี้
ยัง
หุงบ่ข้าวมื้อนี้ก็ได้
มื้อแลงพู้นแหละ
มื้อแลงสิหุงมื้อนี้กินหมากไม้ บ่กินข้าว วานนี้กินต้มมี่วานนี้
มันลงตรงนี้แล้วมันจะตึก
<laughs> มาเด้รถบ่แซนมาแล้วเว้ายาเดี๋ยวนี้แม่นบ่แม่นบ่รถบ่แซน
แม่น
แม่น เออ โอ้รถบ่แซนโอ้เราล้างรถรถเราขี้ตมหลายพู้นน่ะ ป๊าเตอเหลื่อมมับมาบบ่สิงเอ้ย แม่นบ่รถบ่แซนอันนี้ แม่นบ่
ก็แม่นแหล้วเบิ่งป้ายยักษ์
ฮะ จื้ออยู่บ่ป้ายหยังป้ายรถบ่แซนน่ะ
0264
คันเราบ่แล่นมานี่ทองกับปากนี่จำได้บ่
ก็สิจำได้เบิดแหล้ว
เห็นอยู่ไสก็จื้อว่ารถบ่แซนนี่เออเราจำเลขมันได้วะ
เลขป้ายรถเด้
โอ้ โอ้ก็จำเลขรถข่อยเจ้าจื้ออยู่บ่
ก็จื่อเบิดน่ะ
เลขหยังเลขรถข่อย
011
โห จื้อเลย011ป๊าดเตอ บ่อยากสิเชื่อว่าบ่แอนเราสิอันน่ะเว้าสิ่งแล้วสิจับเลขรถสะบุญพี่น้องเอ้ย0111แล้ว <laughs> ฮ้อนได้บ่สิงอยู่นี่พู้ไปอยู่น้ำสร้างพู้ไป มันฮ้อนเด้อยู่นี่ไป
ใหม่บ่แน่ไปคือรถงาม
อันนั้นแล้วข่อยว่าบ่สิงแล้วว่าโอ๊ยรถบ่แซนข่อยจื้อฮอดเลขท้ายเลขมันพุ่นละว่ะ
แม่นนะรถบ่แซน บ่แม่นนะเขาว่า
ข่ อยว่าคือไม่แท้ข่อยว่าข่อยจื้อฮอดเลขมันล่ะว่ะ
รถบ่แซนบ่ได้งามปานนี้นะข้อยเห็นแต่เก่า แม่นบ่บ่จริง กับผมจอกแล้วแม่นกับผมจอกเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งลงมาตลอดเด้อ
<laughs> เบิ่งทรงผมดูติ
เออเบิ่งกับผม
บ่แม่นละปิ่นมาทางหน้า
บ่แม่น
บ่แม่นหั่นสี่ตาแต่เก้าสองตานึง
เอาดิ คำนายห้อยต้องมีหมวกอีเทิงนะ
โอ้
เออเพิ่นยังบ่ทันเอาเพิ่นยังบ่ทันเอา
<laughs>
อันนี้เพิ่นกำลังสิแต่งตัวเป็นนายห้อยขมิ้นเนาะพี่น้อง
มันฮ้อนแดดเนาะผู้สบายดีเด้อว่าสาลีเด้
เนาะสบายดี
อ
อ๋อมานี่ตัดสิแล้วเนาะ
แล้วแล้วนะ
อันนี้แม่ลีนายห้อยมาลีพี่น้อง
ลึกดี
ซ้ำแล้วล่ะ
จวดดีของทางเฮาพี่น้องเลย
ไอ้ชิง
สามมื้อนึง
ไอ้ชิง
มื้ออื่นนี่แล้วได้มื้ออื่น
เจ้าเคยเบิ่งบ่นางคนไฟบิน บักเที่ยงมันตายแล้วอะเด้
แล้ว
เพิ่นก็พากันส้นห่ม
ยามไปเพิ่นเขาชนแน่นี่
ผู้หมู่ลิ้นผู้บ่เป็นหยัง ได้นั่งส้นย้อนน่ะเด้ผู้
โอ้ยก็มัน
เห็นเลยเด้เนาะ
โอ
สมมุติว่าคันน้ำมุงซะแต่ทางนี้ก็
้
นี่มุงข้างหน้านี่ได้เรื่องของ
คือเก่า บ่บัดเฮาใส่สีหน้าเฮาสิได้เหยียบสังกะสีสังกะสีสิบุ้ม
แม่นบ่
มันบุ้ม
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนาะ
แม่น พอมุงน้ำลังเลยดีแล้ว
แม่นความแม่นความ แม่นความ
สังกะสีเพิ่นอ่อนซ้ำ สิขี้ลายย้อนเด้
แม่นในจังซี่อ่อนบ่
โย130อ่อนของข้อย185พู้นน่ะ
เออตอนนี้ก็พอเหยียบได้อยู่นี่ก็น้อย
ก็กลางๆถือว่าดีได้ซ้ำนี่นะ
แดดครับ
130
แดดแจ๊ด
มันยังมีแพงสุดอยู่บอกเฮาถามคือว่ามีแต่คุ้งแต่ 150
มีได้ ร้อย
นี่ของข้อยน่ะ
ร้อย
เออ
185 บาทนั่นน่ะ
มีแม่คนหนึ่งอยู่
0.3 มิล 0.5 0.
โอ้สบายดีเด้อ โอ้ยข่อยแนมเห็นไม่ปิ้งข่อยก็อยากนำก้นแล้ว บ่สร้างว่าค่อยบ่แซนอยู่เราอ่ะ
โอ้ยมาแต่โรงเรียน
บ่
บ่แอนจะอยู่ใน
บุ
โอ
บ้านนาเพ
้
บ้านนาเพ
ไปยังนะ
ไปหาน้องโม
ไปเอาเครื่องปั้นให้เราบ่ข่อยเห็น
เครื่องออกกำลังกายเครื่องเอากล้ามให้เราแล้ว
โอ้ ข่อยว่าแซนหาไปปลูกไว้แล้วบัดนี้ข่อยว่า <laughs> โดยเอาไปพักผ่อนจะได้สิไปกินน้ำเด้อ
โอเคเดี๋ยวไปนั่งอยู่ห้องหาก่อน
โดย
ทางนั้นยังบ่ได้กินข้าวบ่
มันไม่ได้กินแล้วหากนมาแต่ดงเห็นแล้วว่ะ
เฮ้ยเพิ่นบ่ยากดอก <coughs> เพิ่นไปผ่านหลายห้านอยู่ใครแน่
แม่น
ทางเฮาเพิ่นผ่านนะแต่ป่าน่ะมันบ่มีได้ปีนไก่
แม่นผ่านป้านี่แหละผ่านบ้านนาทรายมา
<laughs>
มีแต่ไปบ้านนาทรายเนาะคันหิวแห้งก็ได้
นาทรายก็บ่มีแต่ปิ้งไก่เนาะ
มีแต่อาหารตามสั่ง
บ่มีแล้ว
อาหารตามสั่งก็ถือว่าแพงนะ
เขาอยากขาย
เฟอถ้วยหนึ่ง40,000ได้นาทรายแม่นแพงแม่น
โอ้ยน้องพังนี่ก็คือว่าบ่ลื่นกันปานใดก็มีแต่เช้า
40นะว่าแอนเนาะ
40
อาหารตามสั่งนี่45
40 45ข้าวขาหมู
30ลองฟังเฮา
คันว่าเป็นเฟอเป็นกระเปียกน่ะ40
ห่านนี่ทางเขาโอ้แซ่บ
แม่นบ่อยู่บ่อนใด
นี่เด้นี่ค่อยลงไปนี่
โอ้
บ่กลางบ้านบ่แซ่บตัวนี้
บ่ได้แซ่บนะนี่นะ
ตัวนี่
ข้างทางนี่บ่
อ๋อบ่ได้เด้อมันแซ่บกับผู้มักได้ตั้งแต่ผู้ปรุงบ่ถือก็บ่แซ่บ
บ่มี
บ่ลังเทื่อเฟอน่ะเฮาบ่ได้ปรุงก็แซ่บแล้วใด
มัน
แบบเฮาซิมแล้วมัน
ออกมานี่คนแบบกินบ่นั่นบ่ปรุงเลย
บ่เลยมันปรุงมันความข้น
เขาปรุงจะมีอาหารเพิ่น
โอ้
มีแต่เฮามาเพิ่มเอาเล็กๆหน่อยความหวาน
แม่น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 
มาแล้ว
ตรงนี้อาจจะใช่
ห่านห่าน
มาแล้ว
พ้นหยาดพ้นหยาด
โอ้ยเพิ่นหยอกซื่อ
โอ้ยเมื่อป้าว่าทางไหน
ๆอย่าน้ำท่วมเข้าบ่
เมื่อไปว่าซั่น
เมื่อได้เจ้ายังอยู่ในห่มผ้าตังมันยังสิยาก
โอ้ยอยากเมื่อยันเมารถ
นี่จะนั่งทั้งๆแล้วยันเมารถ <laughs> นั่งทั้งหน้าแล้ว
เอ้า เมื่อไปว่าซั่นสิได้มาลิ้นน้ำหมู่พี่ใช้ขนมนะมาให้หมู่กินนะแม่
พี่มานั่งพี่
เฮาจอกใส่ให้แม่แล้วคือหาบ่เห็นซั่น
ผู้น้อยบ่หรือผู้นี้
ผู้น้อย ผู้น้อย
ผู้กกเป็นบ่าวแล้ว
เป็นบ่าวแล้วสาวผู้มานำน่ะก็20 ปีผู้กกก็23หมอมานำหั่น20 ปีหมอน่ะ
จะคน
3 <laughs> มีเจ้าสี่ก็มีแต่ตัวเทิกเนาะ
ใจจิเตี้ยงเลยเจ้าก็
ใส่
จักบ่เห็นลูกล่ะ
อ้าวยิง
ได้จัง
ผู้กกมันนั่ง13 ปีมันเสีย
โอ้
ผู้เดียว
เอ้ามันยังอะนะ
อยู่นี่บ่
บ่เห็นลูกแล้วจังไปเอา
โอ้ยมีอยู่เห็นอยู่
ก็ว่าบ่แซนได้อข่อย
เอาอีก
ตกรถ
เออ บ่มัน
คือว่าแซนได้แล้วว่าสิไปนั่งกินข้าวแซ่บๆแล้วว่า
ผลมันมานำเจ้านะ เออ
มาตกรถพุ่นกะ
แต่เก่าเจ้าบ่ทันฮอดนี่ผลก็บ่ทันมาก็สิว่ามันมานำเจ้าผลนะ
เจ้าคือบ่ไปป้าไว้หน้าผู้
โอ้โหดีมากกันเนาะมาแล้วตกครับบ่เนาะ
ใช่ลูกเอาไม้ใช่น่ะ
มากับความร่มเย็นได้บ่
โอ้ย
เปื่อย
โอ้มันจนเปื่อยมาแล้ว
มาด้วยความ
เอาไปบกให้ไปเอาน้ำรถไปมีอยู่ขนมเด้อ
คนบุญมีนี่ไปทางใดก็ชุ่มชื้น
ไปเอาน้ำรถเด้อลูกเด้อ
เอ้ามันเอ้าพุ่นดี
เอาถุงหนึ่งเด้อคือมีอยู่ ไปไขบังดูรถน่ะ
ได้บ่นี่จ้า
ซื้อเมารถ
โย่ยังแต่สวรรค์นั่นแหล้ว
ฮั่น
ตะวันบ่
แม่น
เอาไปให้โมเด้อเอาจับเจือเนี่ยลูก อย่าไปย่างไปไว้ๆเพิ่นเอาไม้ขึ้นหน่อยว่ามันสิตกใส่หัวไว้ ไว้ไว้ไว้ ว้าเธอคือมาฮ้อนคักฮ้อนแน่แล้วคุยสิเมื่อได้บ่แซนเด้อบัดนี้
เด้มันเอาไอ้พุ่นนี่เด้
โอ้หมื่นว่าอะไรผู้
เมื่อก่อนอย่าน้ำท่วมทางนะ
เดี๋ยวเนาะ
เจ้าอยู่ออกบ่ได้เนาะมากับลูกชายบ่มื้อนี้
โดย แม่น
เออ
ผู้ใหญ่มาบ่ได้มากับผู้น้อยบัดนี้
มาผู้น้อยมา
แม่น ตับเท่าได้ไม่บ่แสนไหมอันนี้เดียวนี้
มันก็คันสิเว้าแล้วก็มันอันนี้ก็มันก็บอกบ่ถูกคือกันมันแล้วแต่บางหม้องไงซะบ่
เออแม่นแม่นแม่น
อันนี้ แล้วบัดเราซื้ออยู่ตามร้านไม้ร้านหยังบัดเมื่อวานนี่เพิ่นเขียนใส่บิลตัวนั้นแล้วข้อยบ่ได้เอาแบบเพิ่นเขียนไว้น่ะ 950แพง
ว้า แบบนี้คันอยู่ห้านไม้นะ
เออบัดนี้บางร้านเขาก็ซื้อ700 750
แม่น
อันนี้760
ห่าน
เอ้ยบ่แม่น
600
660
ห่านอันนี้อยู่ไสอันนี้
นี่อยู่ทางนี่หม้องนี่ร้าน
บ้านนาซายนี่ดิ
นาไซนี่
โอ้เป็นโตบริษัทมันนี่บ่จัก มันเป็นแต่ละบ่อนแต่ละห้าน
มันบ่คือกันอ้าว
คันมัน
มันนี่สมมุติว่าเราไปเฮ็ดอยู่เรือนเฮ็ดเรือนอยู่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเราก็ต้องเอาคือเก่า
แม่น
เราสิมาเอาอยู่พี่ก็บ่ได้บัดนี้
มันไกล
เราเฮ็ดตามพื้นเอาตามพื้นที่เด้
แม่น แม่นแม่นแม่น
เออมันอยู่ไกลก็มันก็คือเก่าแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่นอยู่แม่นอยู่ มันบ่แต่ละห้านก็900คือเจ้าเว้าหั้นแหละแต่ละห้านก็700แต่ละห้านก็
700 800ก็มี 850ก็มี
แม่น เพราะว่าเขาเจ้าก็กินกำไรเนาะ
ราคามันสิบ่คือกันนะราคามันน่ะ
อยู่ห้านเฮาซื้อไม้เขาก็สิแพงอีกแบบหนึ่งเพราะว่า
950เพิ่นเขียนไว้นะ
แม่น
ป๋าโธ่
ซั้นแล้วข้อยเคยซื้อตะกี้กะ
บางเทื่อก็850ประมาณนี้
คุณได้สร้างเพิ่นสิไปอันนั้นแหละบัดนี้
มันถึง
โอ้
สิมุงก่อน
อันนั้นบ่
โอ้
เอาพอได้ชนก่อนได้เนาะ
สีฟ้าคักอีหลีอันนี้
<laughs> ผลมาบ่ได้รถ
<laughs>
ผู้เข้าไปได้ก็ต้อง <laughs> เออ
โอ้เพิ่นสิเอาขึ้นใส่อันนั้นได้นี่เนาะ ไปข้อยก็สิเมื่อยได้ข้อยโอ้ยอ่อนแท้อันนี้ผู้
โอ้
โอ้ยจุดๆๆๆไปไปบ่แซนเอ้ยเดี๋ยวสิขอตัวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เสียวได้เนาะ โดยสาบุญ
โดยสบายด
โดยสบายดีเด้อ
ี อ่ะตอนนี้ทางสบุญกากำลังสิเมื่อพี่น้องเอ้ยบ่าวแสนเพิ่นกำลังมาเนาะเดี๋ยวเราก็สิขอตัวกลับบ้านกลับซองก่อนพี่น้องเอ้ยดีใจนำทั้งบ่าวสิงห์กับผู้เพิ่นกำลังเอาแป้นร่มขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญก็สิขอตัวกลับก่อนกับลูกชายหล่ะเนาะ เป็นจั่งใดสุขใสเหือใหญ่เหือย่างลูกหล่ะแม่ กินจับเจือลูก ไปช่วยหน้าแนะน้ำนะมันจึงเย็นมีแห้งไป ช่วยหน้าเลยลูกเด้อ
อ๋อน้ำอยู่รถ
ไปผู้น่ะทางสร้างเพิ่นพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญกา สิกลับบ้านกลับซองก่อนพี่น้องเอ้ยผู้ทางสร้างเพิ่นเอาขึ้นไปตอนนี้ โอ้โห เอาดีใจนำดีใจนำพี่น้องเอ้ยสบุญก็ได้ มาอัปเดตเบิ่ง ผู้ทางว่าแซนเพิ่นหากนมาฮอดเนาะทางสร้างเพิ่นรอเอาสว่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวสิกลับบ้านก่อนใส่โศกใส่เด้ ไปลูกละช่วยหน้านี่ฮะมันฮ้อนนะ ช่วยหน้าเด้อลูก หน้าเด้อช่วยหน้ารถ นะพี่น้องสำหรับคำนี้สบุญสิขอตัวลาพระจากพี่จากน้องไปก่อนเนาะไปแล้วเด้อสำบายดี